หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมเอี๊ยง-สิทธา สภานุชาตินะครับ ในเรื่อง Dangerous Queen หรือว่าคนโปรดของ Queen นะครับรับบทเป็นเข้มครับ
Character เป็นยังไงครับเข้ม
ก็เข้มนี่ก็จะเป็นเพื่อนกับโบนิตามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็แอบชอบนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งโบนิตาหรือว่าน้องเหนือเนี่ยได้ไปเจอกับควีนหรือว่าน้องแตงกวาแล้วเขาก็ปิ๊งกันฮะทำให้เราก็แบบแอบอกหักนิดนึงทำให้มันเกิดความแค้นในใจนะฮะทำให้ตัวละครนี้มีการพัฒนาในด้านอารมณ์ แล้วก็ ต้องมาติดตามกันดูว่ามันจะพาตัวละครเนี้ยไปถึงจุดไหนครับ
แต่ถ้าตามในเรื่องคือก็มีแบบส่งเหมือนกับสนับสนุนด้วยนี่ใช่ไหม
หมายถึงว่าสนับสนุนให้สองคนนี้รักกันนะครับไม่เลยครับ
ไม่
ไม่เลยเพราะว่าตัวของเข้มหรือว่าเอียงเองในเรื่องเนี่ยจะ ชอบ น้องเหนือหรือว่าโบมากจะไม่ยอม ยกให้ใครเลย
ถึงแม้จะไม่ได้รวยมาด้วยกัน
ถึงแม้จะไม่ได้รวยแต่คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่
อ่า
ฉันอยู่เคียงข้างเธอมาตลอดตั้งแต่เธอลำบากอ่ะฉัน
อ่า
ถึงขนาด เลี้ยงดูครอบครัวเธอด้วยซ้ำอ่ะเอาเงินให้ด้วยอ่ะ
อ่า อ่า
ทำไมถึง ทำอย่างนี้กับเราอะไรแบบนี้
แล้วเป็นไงบทบาทเรียกว่าพลิก character ไหม
พลิกครับพลิกครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ย คือมันยากตรงการสวิตช์อารมณ์มากกว่า ด้วยความที่ว่าตอนหลังอ่ะเราอาจจะมีความคิดที่ไม่ดีกับโบนิตาแล้วน้องเหนือแล้วเนี่ยแต่ความรักอ่ะลึกๆที่มันมาตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นมันจะมีความยากในการเล่นว่า มันจะสับสนกับตัวเองมันจะตีกับตัวเองว่าเฮ้ยกูทำอย่างนี้ถูกหรือเปล่าวะหรือว่ามันเลยเถิดไปกันใหญ่แล้วอะไรเงี้ย
โอเคก็เรียกว่าเราจะได้เห็นการพลิกบทบาทแล้วจริงๆใส่แว่นนี่คือเราใส่แว่นปกติเลยป่ะ
ใส่ให้มันดูขัดกับ character นิดนึงฮะเพราะในเรื่องเนี่ยมันสุดขั้วมากผมก็เลยให้มันแบบมา contrast นิดนึงฮะ
โอเคฝาก ซีรีส์เรื่องนี้เลย
ครับผมก็ขอฝากนะครับซีรีส์เรื่อง Dangerous Queen หรือว่าคนโปรดของ Queen นะครับก็สามารถติดตามได้นะฮะทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สี่ทุ่มครึ่ง นะครับทางช่อง 7 HD ครับ
พูดถึงชีวิตรัก ยังไงบ้าง
ครับผมก็เข้าปีที่6แล้วครับตอนนี้เป็นคนนอกวงการ
แล้วเป็นไงบ้างเราแบบเห็นบอกมีการเชิญชวนทำกิจกรรมร่วมกันไปไหนมา
ใช่ครับ ใช่ครับก็ เขาเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว จุดเริ่มต้นที่รู้จักกันก็เพราะ ฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ เมื่อสักปี2ปีล่าสุดก็มี เขาก็เคยชวนผมไปก่อน แต่มันไม่สำเร็จคือพิลาทิสพี่เคยเล่นไหมโอ้โห
คืออะไร
มันที่มันไปอยู่บนเครื่องที่มัน
เหมือน hang glider
มันเหมือนโยคะแต่ใช้เครื่อง ซึ่งมันทรมานมากเลยอ่ะคือผมก็ไปเล่นตามเขาเพราะคิดว่ามันจะได้หุ่นดีอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ไหวสุดท้ายผมก็เลยเอางี้ดีกว่า พิลาทิสยากไปมาตีเทนนิสกันดีกว่าแถวบ้านมีคอร์ตอะไรเงี้ยจะหาอยากหากิจกรรมทำร่วมกัน
อ่า
ก็ได้มาตีเทนนิสตอนนี้ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วฮะก็ตีโต้กันได้แล้ว
อ่าแต่ว่าแบบใช้กำลังเหวี่ยงแขน ออกกำลังได้เต็มที่
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบว่าใช้กำลังแขนทั้งขา
ใช่ใช่ใช้ทั้งตัวเลยครับแล้วก็ ชั่วโมงหนึ่งก็อยู่แล้วเหนื่อยแล้ว
เหงื่อชุ่มแล้ว
เหนื่อยชุ่มแล้ว
แล้วแบบมียังมีแบบชวนใครไปเล่นด้วยไหมตีจะได้ตีคู่
มีฮะเพราะว่า บางทีถ้าเราชวนไปเยอะๆเนี่ยมันได้พักด้วยนะครับก็มีเพื่อนเขาบ้างเพื่อนผมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ละแวกบ้านผมเนี่ยมัน คอร์ตมันเยอะด้วยครับแถวบ้านผมเนี่ยคอร์ตเยอะมากแถวฝั่งธนฝั่งอะไรเงี้ยครับก็โอเค
เรียกว่าหากิจกรรมทำร่วมกัน
ใช่ครับแล้วก็ ผมไม่อยากจะโม้เลยอ่ะผมเล่นก่อนที่เขาจะไอ้นี่กันอีกนะผมก็คือแบบ ต้นปีที่แล้วคือก่อนที่มันจะบูมบูมกันช่วงเนี้ยฮะก็คือ แต่พอเราเล่นปุ๊บแล้วอุ้ยเทรนมาพอดีดีเลยเยี่ยม
เออแล้วจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
ยังไม่ได้คิดไปเลยครับพี่เพราะว่าก็ผมก็เอาจริงๆผมเพิ่งจะมาตั้งหลักได้หลังจากโควิดเนี่ยก็เพิ่งจะ ปี2 ปี3 ปีนี่เองนะเพราะโควิดเนี่ยแย่มากผมใช้เงินเก็บ เยอะเลยอะฮะแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มันไม่มีงานถ่ายด้วยอะไรเงี้ย
แล้วไงคิดว่าตอนนี้ก็ขอเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
เก็บ ขอเก็บเงินให้ตัวเองรู้สึกสบายใจก่อนเพราะเวลาคิดเรื่องนี้แล้วเครียดคิดแล้วเครียดนะ ถ้าเมื่อไหร่คิดแล้วมันไม่เครียดมีแต่มันน่าจะไปได้อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะถึงเวลาตอนนี้ยังคิดแล้วโห ยังไม่เห็นทางเท่าไหร่ ยังไม่เห็นทางเท่าไหร่
แต่จริงๆรักเด็กใช่ไหม
ได้ครับได้แล้วก็คุณแม่ผมก็มีลูกคนเดียวแกก็ต้องอยากอุ้มหลานเนาะอ่านใจกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เรียกว่าแบบมีแรงกดดันจาก พ่อแม่
แรงกดดันที่ไม่มีเสียงนะ <laughs> แต่รู้สึกได้ บ้าง
แล้วเรามองเป้าอย่างไงสักปีหน้าไหมหรือว่า
โอ้ยัง น่าจะยังไม่ใช่ภายในปี2 ปีเนี่ยครับน่าจะอีกสักพักหนึ่งฮะรอให้มันเข้าที่จริงๆก่อนผมก็กำลังมองอะไรที่มันดูมั่นคงกว่าการแสดงอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก็ ยังนึกไม่ออกว่าจะไปทำอะไรดีแต่ว่าก็ คิดอยู่ทุกวัน
เออ แล้วนอกจากตรงนี้มีผลงานอะไรเพิ่มเติมไหมครับอัปเดต
มี เรื่อง Dangerous Queen นี่ใช่ไหมครับช่อง7แล้วเดี๋ยวประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้จะมีจิตสะกดแค้น Hypnotic ช่องวันครับน้องนิชาเป็นนางเอก
จริงๆคือเราไม่ได้มีสัญญาช่องอะไรใดๆใช่ไหมอิสระ
ไม่มีแล้วพี่ใช่ครับหมดจากช่อง คือผมอ่ะหมดจากช่อง8ปุ๊บอ่ะ ผมว่ากะอิสระน่าจะมีงานแน่เลยเจอโควิด ผมเจอโควิด ผมก็เงียบไปเลยทีนี้แล้วก็ กัดฟันทนโควิดเนี่ยแล้วเพิ่งจะได้มาทำงานจริงๆหลังโควิดเนี่ยเพิ่งจะได้ ลืมตาอ้าปากเนี่ยครับ
ปรับตัวได้ทันไหมเพราะตอนนี้ไปแบบ จากละครเป็นซีรีส์แล้วหรือมองว่าซีรีส์เนี่ย คือผลที่แบบ เรียกว่าการถ่ายทำมันง่ายขึ้นไม่แบบไม่ long term มากขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ทีเนี้ยพอมันสั้นปุ๊บอะมันก็ต้องเปลี่ยนบทบาทเร็วเช่น คือต้องบอกก่อนว่าเวลานักแสดงได้รับบทบาทมาเนี่ยบางทีการไปกองวันแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เข้าถึงเส้นเต็มที่ของตัวละครอ่ะอาจจะต้องแบบไปสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะแต่บางทีอ่ะเฮ้ยเริ่มมันแล้วไอ้ตัวละครนี้เริ่มมาแล้วอ้าว ปิดกล้องแล้วเหรอจบแล้วเหรออะไรเงี้ยต้องไปศึกษาตัวละครใหม่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นความเคยชินใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้อะไรเงี้ย
มันแบบว่าบางทีแบบซีรีส์แบบถ้าเกิดอยากจะต่อยอดคือซีซั่น2ซีซั่น3อะไรอย่างนี้
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นไปนะแต่ว่า ก็ดีเพราะว่าในมุมหนึ่งก็คือมัน fresh ตลอด ผมบางทีอันนี้ผมไม่รู้ว่านักแสดงคนอื่นเป็นหรือเปล่าบางทีละครนะ ถ่ายไปแบบถ่ายไปปีนึงอ่ะ สัก6 เดือนแรกเนี่ยมันไปกองเนี่ยมันโหกำลังแบบอินโอ้มันเว้ยมันพอเดือน8เดือน9โอ้มันจะเสร็จยังไงพี่คือ
กินข้าวกอง อ่า
อารมณ์มันเปลี่ยน mood มันเปลี่ยนแล้วก็ บางทีความอินของเรื่องอะไรที่แบบสมมติพี่เล่นฉากเนี้ยมาตั้งแต่มกราแล้วพี่ต้องมาต่ออีกฉากหนึ่งพฤศจิกาอย่างเงี้ยมันอารมณ์ มันไม่ต่อเนี่ยครับ
อ่า
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเราแบบว่าเฮ้ยซีรีส์ถ่าย2 เดือนเฮ้ยอันนี้เพิ่งเล่นไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่จำได้ความรู้สึกอ่ะ
เออ
มันก็จะต่อกันได้ง่ายกว่า
นั่นคือข้อดีของซีรีส์
นั่นคือข้อดีของซีรีส์
อ่า
แต่ซึ่งนักแสดงบางคนเขาก็ทำได้นะกับละครเช่นเขาก็อินตลอดไงเขาก็เหมือนแบบทำการบ้านตลอดอ่านบทใหม่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมตลอดอะไรเงี้ยแต่บางที ของผมอ่ะถ้ามัน ทิ้งเวลาผ่านมันนานๆอะไรเงี้ยเห็นบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะชินชาไปหน่อย
มีอะไรที่อยากทำอีกไหมนอกจากที่ว่าเราตรงนี้หรือว่าอย่างที่บอกว่ากำลังจะมองธุรกิจของตัวเอง
ก็ ตอนนี้โกระยะสั้นก็คือสุขภาพตัวเองก่อนเพราะรู้สึกว่าปีนี้35แล้วรู้สึกว่าเราก็ไม่เด็กแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ละเลยเรื่องสุขภาพไม่ได้ละจริงๆไม่ละเลยหรอกคือ อ่อนหัดให้กับมันมานานแล้ว อยากจะกลับเข้าไปฟิตอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็หันมาวิ่งหันมาออกกำลังกายอะไรเยอะมากขึ้นครับอยากจะมีร่างทองกับเขาบ้างเห็นเขาลงกันช่วงนี้ผมก็เลยเฮ้ย
<laughs>
เราก็ถึงเวลาแล้วนะเราก็อายุอานามแบบสักเขาเรียกว่า สักทีนึงให้มันแบบว่าอะไรเงี้ย
เห็นแทนวิ่งไงเขาชวนเราวิ่งด้วยป่ะ
วิ่งทางก็วิ่งครับผมก็เริ่มวิ่งครับแล้วก็น้องๆที่รู้จักกันก็เดี๋ยวนี้ก็วิ่งกันหมดเลยแล้วก็อินไปด้วย
อ่า เป็นห่วงอะไรฝุ่นพิษอะไรไหม
ผมไม่เลยครับ
ไม่ถามไม่นะ
บ้านผมอยู่โซน ทวีวัฒนาเขตนี้อากาศดี
อ่า แต่ว่าช่วงนี้อาจจะฝนตกหน่อย
ใช่ครับก็ฝนตกก็วิ่งในยิมเอาอะไรว่าไปครับ
เรียกว่าตั้งเป้าในการเรื่องรักษาสุขภาพ
สุขภาพต้องมาก่อนเพราะว่าคิดว่าหนึ่งคือ ผมอะร้องเพลง TikTok ในตอนกลางคืนอะบางทีอะ เราคิดนะว่าถ้าเราวิ่งเราแรงเราฟิตกว่านี้เราน่าจะร้องได้ดีกว่านี้นะเราน่าจะส่งผลดีไปถึงเทนนิสด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเอาเว้ย ถึงเวลาถ้ามันจะต้องเอาก็ต้องเอาอะไรอย่างเงี้ย
มีแล้วว่าบทบาทการแสดงอันไหนที่แบบอยากจะลองที่ยังไม่เคยลองเลยที่มันจะท้าทาย challenge มากขึ้นอีก
จริงๆเล่นมาเยอะนะครับเล่นมาเยอะมากแต่ว่า ส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ให้ผมมีลูก เพราะว่าเหมือนกับเขาไม่เชื่อว่า
ผมเป็นพ่อ
ผมเป็นพ่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็หลังๆนี่เพิ่งจะมีเล่นเป็นพ่อเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะเริ่มมีลูกมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น feel มันไม่เหมือน ชายหญิงคุยกันน่ะมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันแบบบางทีเสน่ห์ของเด็กมันทำให้เรายิ้มได้แล้วทำการแสดงมันแบบอะไรอย่างเงี้ย
วายไหม
วายก็ได้พี่แต่ว่าอายุมันก็เยอะแล้วเนาะไม่รู้ว่ามีใครอยากจะสนใจหรือเปล่า35แล้วปีนี้พี่ ก็แต่ก็รับหมดนะครับถ้าเป็นการแสดงแล้วก็เป็นบทบาทที่ท้าทายน่าเล่นอย่างเงี้ยก็ยินดีครับรับหมด
คือยังใส่ชุดนักเรียนนะ มหาลัย
ก็เยอะพอแอปได้อยู่ครับต้องทำผมหน้าม้าเลยนิดนึง ได้อยู่ครับ
โอเคสุดท้ายนี้ฝากช่องทางติดตามว่าจะมี TikTok อะไรบ้าง
ได้ครับก็ฝากละครก่อนแล้วกันนะครับ Dangerous Queen นะฮะคนโปรดของ Queen นะครับก็ทางช่อง 7 ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็ จิตสะกดแคนด้วยนะครับทางช่องวันนะฮะแล้วก็ TikTok ก็ on เกือบทุกคืนนะครับผม IANG แล้วก็ S 3 ตัวเข้าไปติดตามกันได้นะครับทุกช่องทางครับ ขอบคุณมาก